แฟนๆฟุตบอลและฟุตซอลทั่วไทยคงต้องรู้สึกผิดหวังเมื่อได้ยินว่าทีมชาติฟุตซอลไทย U สิบหก ได้พ่ายคู่แข่ง หนึ่งถึงเก้า ในการแข่งขันเพื่อคว้าตั๋วเข้าร่วมโอลิมปิกยูธเกม สองพันยี่สิบหก แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเกินไปและมีข้อสงสัยที่ควรพูดถึงทีมชาติฟุตซอลไทยที่มีความพร้อมและความเต็มที่ในการแข่งขันแต่ก็ต้องพบกับผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดและนี่เป็นเรื่องที่ควรให้ความสนใจและวิเคราะห์เพื่อพัฒนาการกีฬาของประเทศไทยให้ดีขึ้น การพ่ายแพ้ของทีมชาติไทยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่ทำให้ทีมชาติไม่สามารถแสดงความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ นี่เป็นจุดที่มีความสำคัญและควรพูดถึงเพื่อการพัฒนาการกีฬาของประเทศไทยในอนาคต แต่เมื่อพูดถึงการพัฒนาการกีฬาก็ต้องพูดถึงการเตรียมความพร้อมของทีมชาติและการจัดการทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญและควรมีการพัฒนาและปรับปรุงเพื่อให้ทีมชาติไทยสามารถแสดงความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ในอนาคต และนี่เป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุดคือการสนับสนุนและการสนใจของผู้คนในประเทศไทยต่อการกีฬานี่เป็นจุดที่สามารถทำให้การพัฒนาการกีฬาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและได้รับการสนับสนุนจากประชาชนอย่างเต็มที่ เมื่อพูดถึงการสนับสนุนและการสนใจก็ต้องพูดถึงการสื่อสารและการเผยแพร่ข่าวสารกีฬาให้กับผู้คนในประเทศไทยนี่เป็นจุดที่สามารถทำให้ผู้คนเข้าใจและสนใจกับการกีฬาของประเทศไทยได้มากขึ้น แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและควรพูดถึงอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้คนเข้าใจว่าการกีฬาไม่ใช่เรื่องที่เพียงแค่เป็นการแข่งขันและได้รับผลลัพธ์เท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและสร้างความสำเร็จให้กับเยาวชน นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและควรพูดถึงเพื่อการพัฒนาการกีฬาและการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยในอนาคต จึงเป็นเหตุผลที่เราควรสนับสนุนและสนใจกับการกีฬาของประเทศไทยอย่างเต็มที่ และนี่เป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุดคือการสร้างความสนใจและการสนับสนุนจากผู้คนในประเทศไทยต่อการกีฬาทำให้การกีฬาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อการพัฒนาการกีฬาและสร้างความสำเร็จให้กับเยาวชนในประเทศไทยจึงเป็นเหตุผลที่เราควรสนับสนุนและสนใจกับการกีฬาของประเทศไทยอย่างเต็มที่และเป็นเหตุผลที่เราควรพูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดเพื่อให้ผู้คนเข้าใจและสนใจกับการกีฬาในประเทศไทย เพื่อการพัฒนาการกีฬาและสร้างความสำเร็จให้กับเยาวชนในประเทศไทยจึงเป็นเหตุผลที่เราควรสนับสนุนและสนใจกับการกีฬาของประเทศไทยอย่างเต็มที่และเป็นเหตุผลที่เราควรพูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดเพื่อให้ผู้คนเข้าใจและสนใจกับการกีฬาในประเทศไทย